ลงทุนแมนเอาไปเขียนในช่วงโควิดขายขนมปัง15 บาทยังไงให้ได้700 ล้าน เรียนจบม.3 เริ่มทำธุรกิจร้านเบเกอรี่มีเป้าหมายชัดเจนว่าอยากรวยด้วยความที่เราไม่มีโอกาสเรียนเราต้องทำงานให้มากกว่าคนอื่นเพื่อที่จะส่งน้อง3คนเรียนหนังสือให้จบสูงๆซึ่งตอนนั้นเรายังเป็นวัยรุ่นต้องมาสร้างเนื้อสร้างตัวมันลำบากมากตื่นตี 2นั่งปั้นขนมปังอบขนมหน้าเตาขับมอเตอร์ไซค์ส่งขนมก้มหน้าก้มตาทำงานอดทนขยันประหยัดด้วยความมุ่งมั่นอยากรวยแต่ก็เลยย้อนคิดรวยแล้วไปทำยังไงต่อรวยแล้วไปเพื่ออะไรที่ผ่านมาเราก็ใช้ชีวิตแบบเรื่อยๆทำงานแต่งงานแล้วก็สร้างครอบครัวต้องมีบ้านมีรถมีอะไรสุดท้ายก็ตายเอาอะไรไปก็ไม่ได้ก็รู้สึกว่าชีวิตเราเกิดมาทำไมเป้าหมายชีวิตจริงๆเราคืออะไรตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ จนได้มาเจอ DMC หลวงพ่อพูดเรื่องเราดีคนเดียวไม่ได้ถ้ารอบข้างเราเป็นโจรหมดแล้วเราเป็นเศรษฐีโจรมันก็มาปล้นเราเพราะนั้นถ้ารวยแล้วต้องสร้างเครือข่ายคนดีสนับสนุนให้คนดีได้ทำงานเพราะว่าความลำบากความจนเป็นสิ่งที่น่ากลัวเวลาเราจนมันบีบคั้นให้ไปทำความชั่วได้บางคนเขาก็ไม่อยากเป็นโจรแต่เขาก็ต้องไปขโมยของเพราะว่ามันไม่มีซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวก็ทำให้เราเข้าใจทำไมหลวงพ่อต้องสร้างวัดใหญ่ๆโตๆเพราะว่าต้องการสร้างสถานที่เพื่อรองรับคนที่มาปฏิบัติธรรมสำคัญสุดก็คืออบรมสามเณรให้เรียนรู้ธรรมะเรียนรู้กฎแห่งกรรมเขาก็มีวัคซีนทางธรรมในตัวเขาเวลารู้ว่ามันบาปจะทำอะไรมันก็ต้องระวังอย่างน้อยกระแสของการทำความดีมันจะดีกว่ากระแสของการทำความชั่วเพราะงั้นที่วัดเราสร้างใหญ่เพราะว่าต้องการขยายเครือข่ายคนดีไปให้ทั่วโลก ก็หลวงพ่อชี้ให้ชัดว่าที่เราทำทุกวันนี้นอกจากจะมีทีมมีทุนมีความขยันแล้วเบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมดก็ต้องมีบุญอยู่เบื้องหลังเพราะว่าบุญส่งผลในชาตินี้แค่ 10-20% แต่จะไปดึงบุญเก่าที่เราทำมาประมวลรวมกันทำให้เราเกิดความสุขและความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจทั้งจิตใจต้องควบคู่กันไปแค่ทานศีลภาวนาทำให้ชีวิตเราดีขึ้นพี่ก็ลองพิสูจน์นะพอเราเข้าวัดเราก็รักษาศีลหลวงพ่อสอนศีลคือความสะอาดทำอะไรก็แล้วแต่ต้องคิดถึงใจเขาใจเราซื่อสัตย์กับทุกคนที่เราทำงานด้วยตอนช่วงภาวะธุรกิจ IMF ด้วยความที่ดอกเบี้ยแบงก์มันสูงทำให้เงิน 3,000 ก็ยังโดนทวงเจรจากับซัพพลายเออร์ปล่อยแป้งมานะเราจะทำขนมแล้วก็ค่อยๆผ่อนหนี้เข้าไปสุดท้ายเราก็จ่ายเขาจนหมดด้วยความที่เราซื่อสัตย์กับเจ้าหนี้บุญก็ส่งผลพอเวลาเราจะทำธุรกิจอะไรได้เครดิตจากซัพพลายเออร์มีวัตถุดิบเข้ามา support มีเงินทุนที่จะเข้ามาได้ทำให้ธุรกิจเรายอดขายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขยายได้ไปหลายสาขา ด้วยความที่เรารักในอาชีพอยากจะให้ผู้บริโภคได้รับสิ่งดีๆตอนที่น้ำท่วมใหญ่คนออกไปไหนไม่ได้เราก็เอาขนมปังไปบริจาคต้องโยนลงจากฮอถ้าโยนกับข้าวมันก็แตกขนมปังเป็นอะไรที่สะดวกสุดโดยที่พนักงานเราเนี่ยเขาช่วยทำด้วยใจ เราก็ออกวัตถุดิบให้คือช่วยชีวิตเขาในช่วงนั้นพอมีโควิดสถานการณ์มันแย่มากที่อื่นเขาอาจจะต้องปิดร้านแต่ด้วยเราเชื่อมั่นในบุญคำสอนของหลวงพ่อเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราทำให้เรารักการทำทานรักการที่จะช่วยเหลือสังคมเราก็รู้ว่าชีวิตคนเราลำบากเราก็เคยลำบากมาก่อนวันนั้นพี่สุทัศน์ดูข่าวทีมงานแม่นกน้อยพอโควิดเขาไม่ให้แสดงทำให้แกขาดทุนไม่มีเงินค่าน้ำมันพาเด็กกลับบ้านแม่นกน้อยร้องไห้เห็นแล้วก็สงสารแกอยากช่วยเหลือพี่สุทัศน์ก็เลยโอนค่าน้ำมันไปให้ 200,000 จากนั้นแม่นกน้อยก็ช่วยมาไลฟ์สดให้กับขนมปังเราก็รู้สึกดีใจเพราะว่าแม่นกน้อยก็เป็นผู้มีชื่อเสียงเขาก็ช่วยเหลือเรากลับมาเหมือนกันมีกระแสตอบรับทำให้ขนมปังโกเบตเป็นที่รู้จักมีน้องผู้หญิงคนนึงถือขนมปังที่เราไปบริจาคช่วยเหลือช่วงโควิดเขาก็เอามาโฆษณาจากนั้นก็มีการคุยกันเป็นกระแสขึ้นมาในโซเชียลก็ทำให้ขายดียอดขายเราก็เพิ่มขึ้น 3-4 แสนชิ้นต่อวันทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยก็700 ล้านในช่วงโควิดเกินความคาดหมายมาก คิดว่าเป็นบุญอยู่เบื้องหลังส่งผลให้เรามีทุกวันนี้ได้ถามว่าเราเก่งแค่ไหนการศึกษาเราก็น้อยทำขนมปังก็ไม่ได้จบโรงเรียนแต่สามารถทำธุรกิจให้เป็นหลักร้อยล้านพันล้านได้ถามว่าถ้าไม่มีบุญแล้วอะไรที่ทำให้เราสำเร็จทุกวันนี้ที่คิดว่าการทำทานเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดนะในบรรดาทุกอย่างในเมื่อเราทำธุรกิจเป็นแล้วเราก็ต้องรู้จักมีปัญญาในการทำบุญไม่ได้ไปกู้หนี้ยืมสินมาทำเรารู้ว่าเรามีกำลังแค่ไหนเราก็พยายามทำของเราไปเรื่อยๆแต่เราก็ไม่ตกบุญทุกบุญทำเต็มที่เต็มกำลังเวลาเราทำไปแล้วเรามีแต่ความปลื้มเราก็มีทางมาแห่งทรัพย์มีทั้งความสุขทั้งทางโลกทางธรรมคนเราจะทำสิ่งเหล่านี้ได้ต้องมาจากจิตใจที่หลวงพ่อให้เราสวดมนต์นั่งสมาธิบูชาข้าวพระศึกษาธรรมะเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ก็คือบุญมีความเชื่อมั่นในตามหลักคำสอนของหลวงพ่อถ้าเราบุญถึงทำอะไรก็สำเร็จ